สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับคุณครูพชระกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องโน้ตดนตรีไทยนะครับ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ จะมีด้วยกันสามข้อ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนจะต้องอธิบายเกี่ยวกับโน้ตดนตรีไทยได้นะครับ ข้อที่สอง นักเรียนจำแนกโน้ตดนตรีไทย เขียนโน้ตดนตรีไทย แบ่งห้องเพลง แล้วก็แบ่งจังหวะเพลงได้นะครับ ข้อที่สาม นักเรียนจะต้องใฝ่เรียนรู้ กล้าแสดงออก ชื่นชมดนตรีไทยนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับ คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆ ให้นักเรียนได้ลองเล่นกันก่อนนะครับ กิจกรรมนี้ก็คือเกมโน้ตดนตรีไทยกติกาในการเล่นเกมนะครับ คุณครูจะมีคำถามทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกัน ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเขียนลงไปในกระดาษหรือว่าสมุดนะครับ จากนั้นคุณครูก็จะเฉลยคำตอบที่ถูกต้องให้กับนักเรียน ในแต่ละข้อนะครับ คุณครูก็จะมีเวลาให้ ห้า วินาทีให้นักเรียนคิด นักเรียนพร้อมที่จะเล่นเกมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ โน้ตดนตรีไทยมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง หกตัว สอง เจ็ดตัว สาม แปดตัวคำตอบที่ถูกนะครับ ข้อที่สอง เจ็ดตัวครับคำถามข้อที่สองนะครับ หนึ่งห้องเพลงมีทั้งหมดกี่จังหวะ หนึ่ง สามจังหวะ สอง สี่จังหวะ สาม ห้าจังหวะ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่สอง สี่จังหวะครับ คำถามข้อที่สามนะครับ โน้ตเพลงหนึ่งบรรทัดจะมีทั้งหมดกี่ห้องเพลง หนึ่ง หกห้องเพลง สอง เจ็ดห้องเพลง สาม แปดห้องเพลง คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่สาม แปดห้องเพลงครับ คำถามข้อที่สี่นะครับ ในห้องเพลงที่ไม่มีตัวโน้ตจะใช้สัญลักษณ์อะไรแทน หนึ่ง เครื่องหมายชาร์ป สอง เครื่องหมายทับ สาม เครื่องหมายขีด คำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือข้อที่สาม เครื่องหมายขีดครับ และคำถามข้อสุดท้ายนะครับ สัญลักษณ์ตัวโน้ตซอลที่มีจุดข้างบนแทนเสียงตัวโน้ตใด หนึ่ง ซอล สอง ซอลเสียงสูง สาม ซอลเสียงต่ำ คำตอบที่ถูกนะครับ ข้อที่สอง ซอลเสียงสูงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน ได้คะแนนกันไปเท่าไหร่ครับ คะแนนที่ได้นะครับ ไม่ได้มีผลอะไรกับการเรียนในชั่วโมงนี้นะครับ เป็นเพียงแค่คุณครูทดสอบความรู้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ด้วยกันในชั่วโมงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอการบรรเลงดนตรีไทยมาให้นักเรียนได้ชมกันก่อน เพื่อจะได้เห็นว่าในการบรรเลงดนตรีไทยนั้น นักดนตรีทุกคนจะต้องรู้จักตัวโน้ต เมื่อนักดนตรีบรรเลงดนตรีได้แล้ว ก็จะบรรเลงร่วมกันกลายเป็นบทเพลงที่ไพเราะนะครับ
ชาติบ้านเมืองใด มีดนตรี มีสำเนียงดนตรี เพลงดนตรี เครื่องดนตรี ที่เป็นของตนเองนั่นละน่าชื่นใจ อย่างของไทยเรา เรามีดนตรีของเรา ซึ่งคล้ายกับจีนบ้าง คล้ายกับอินเดียบ้าง คล้ายกับฝรั่งบ้าง แต่ว่าเป็นเพลงและเป็นเครื่องดนตรีไทยแท้ๆ ซึ่งเป็นสมบัติของชาติบ้านเมือง พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
เรื่องที่เราจะเรียนรู้กันต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องของโน้ตดนตรีไทย โน้ตดนตรีไทยนะครับ จะมีทั้งหมด เจ็ด เสียงด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วย โน้ตตัวโด โน้ตตัวเร โน้ตตัวมี โน้ตตัวฟา โน้ตตัวซอน โน้ตตัวลา โน้ตตัวที ซึ่งแต่ละโน้ตนะครับ ก็จะแทนด้วยตัวอักษรต่างๆ เช่น โน้ตตัวโดนะครับ เราก็จะแทนด้วยอักษรตัวดอเด็ก โน้ตตัวเร เราก็จะแทนตัวอักษรด้วยตัวรอเรือ โน้ตตัวมี เราจะแทนด้วยตัวอักษรมอม้า โน้ตตัวฟา เราจะแทนด้วยตัวอักษรฟอฟัน โน้ตตัวซอน เราก็จะแทนตัวอักษรด้วยซอโซ่ โน้ตตัวลา เราก็จะแทนตัวอักษรด้วยลอลิง โน้ตตัวที เราก็จะแทนตัวอักษรด้วยตัวทีนะครับ ถ้าโน้ตตัวใดนะครับที่มีจุดอยู่ข้างบน ก็แสดงว่าเป็นโน้ตเสียงสูง เช่น ตัวดอเด็กมีจุดข้างบน ก็แปลว่าตัวโดเสียงสูง แต่ถ้าโน้ตตัวใดที่มีจุดอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะแสดงว่าเป็นโน้ตเสียงต่ำนะครับ เช่น ตัวดอเด็กแล้วมีจุดอยู่ข้างล่าง แปลว่าเป็นตัวโดเสียงต่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ระดับเสียงไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากเสียงต่ำไปหาเสียงสูงกันก่อนนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที ต่อไปนะครับ เราก็จะเริ่มจากเสียงสูงมาหาเสียงต่ำนะครับ ที ลา ซอน ฟา มี เล โด เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ ก็คือการแบ่งห้องเพลง การบันทึกโน้ตเพลงไทยนะครับ จะบันทึกเป็นบรรทัด ในแต่ละบรรทัดนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น แปด ห้องเพลง ตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ชมกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม บรรทัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ ในแต่ละบรรทัดก็จะมีทั้งหมด แปด ห้องเพลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เรื่องต่อไปนะครับ ก็คือการแบ่งจังหวะเพลง การแบ่งจังหวะเพลงนะครับ ในหนึ่งห้องเพลงจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ จังหวะ หรือ สี่ ตัวโน้ตนะครับ ในหนึ่งห้องเพลงอาจจะมีตัวโน้ต สี่ ตัว สาม ตัว สอง ตัว หรือ หนึ่ง ตัว หรือไม่มีก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีตัวโน้ต เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายขีดแทนนะครับ มาดูตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ชมกันนะครับ จะมีทั้งหมด สอง บรรทัด บรรทัดแรกก็จะเป็นบรรทัดที่ไม่มีตัวโน้ตนะครับ จะเป็นเครื่องหมายขีด ขีด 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 เห็นไหมครับ เครื่องหมายขีดนี้ก็คือจังหวะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นจังหวะเฉยๆนะครับ ไม่มีตัวโน้ต ส่วนบรรทัดที่สองนะครับ คุณครูก็ได้เขียนตัวโน้ตให้นะครับ มาดูห้องเพลงห้องที่หนึ่งกัน ขีด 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 แล้วก็มีดอเด็กนะครับ ก็หมายถึงจังหวะ จังหวะ จังหวะ แล้วก็เสียงโด อ่า มาดูห้องเพลงที่สองนะครับ ขีด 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 เล ก็หมายถึงจังหวะ จังหวะ จังหวะ แล้วเป็นเสียงของเรนะครับ ห้องเพลงที่สามนะครับ ขีด มี ขีด มี นะครับ ก็คือจังหวะมี จังหวะมี จังหวะแล้วก็เสียงมี จังหวะแล้วก็เสียงมีนะครับ ห้องเพลงห้องที่สี่ก็จะเป็นจังหวะเสียงฟา จังหวะเสียงฟา ห้องที่ห้าก็จะเป็นจังหวะเสียงซอน เสียงซอน เสียงซอน อ่า ห้องที่หกนะครับ จังหวะเสียงลา เสียงลา เสียงลา และห้องที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็น เสียงที ที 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 และห้องที่แปดนะครับ มีจุดดอ ดอเด็กมีจุดข้างบนนะครับ ก็หมายถึงเสียงโดเสียงสูงนะครับ โด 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 นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ชม นี่ก็เป็นตัวอย่างโน้ตเพลงไทยนะครับ ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ฝึกท่องกันนะครับ ชื่อเพลงว่าเพลงลาวพวนนะครับ มีอัตราจังหวะสองชั้น เดี๋ยวเราไปฝึกร้องพร้อมๆกันนะครับ เลทีลาซอนลาที ซอนลาซอนทีลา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  เล เลเลเลทีเลมีซอน ซอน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 เลทีลาซอนลา ลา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 เลทีลาซอนลาที ซอนลาซอนทีลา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  เล เลเลเล ทีเลมีซอน ซอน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 เลทีลาซอนลา ลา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  ต่อไปนะครับ คุณครูก็จะมี เครื่องดนตรีที่บรรเลงเพลงลาวพวนมาให้นักเรียนได้ฝึกท่องโน้ตไปพร้อมๆกันนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปในชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูก็มีคำถามมาถามนักเรียน เดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันคิดและช่วยกันตอบคำถามกันนะครับ มาดูคำถามข้อที่หนึ่งกันนะครับ ให้นักเรียนหาตัวโน้ตลำดับหมายเลขสามและหมายเลขห้าที่หายไปให้ถูกต้องนะครับ มาดูคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ระดับเสียงที่หายไปหมายเลขสามก็คือเสียงมี หมายเลขห้าก็คือเสียงซอนนะครับ มาดูคำถามข้อที่สองนะครับ ให้นักเรียนบอกตัวอักษรภาษาไทยที่หายไปให้ถูกต้องนะครับ มีหมายเลขสอง หมายเลขสาม แล้วก็หมายเลขหกนะครับ มาดูคำตอบที่ถูกต้องกันนะครับ หมายเลขสองก็คือตัวเร หมายเลขสามก็คือตัวมี และหมายเลขหกก็คือตัวลานะครับ นักเรียนตอบถูกต้องใช่ไหมครับ เก่งมากเลยครับ และคำถามข้อสุดท้ายนะครับ ในหนึ่งห้องเพลงไทยจะมีทั้งหมดกี่จังหวะ มาช่วยกันคิดครับ มาดูคำตอบที่ถูกต้องกันนะครับ สำหรับคำตอบข้อสุดท้ายนะครับ ในหนึ่งห้องเพลงไทยจะมีทั้งหมด สี่จังหวะครับ นักเรียนตอบถูกต้องใช่ไหมครับ เก่งมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้ไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ตัวโน้ตดนตรีไทยนะครับ จะมีทั้งหมดเจ็ดเสียงด้วยกัน จะใช้ตัวอักษรย่อแทนระดับเสียงต่างๆของตัวโน้ตนะครับ ตัวโน้ตจะมีทั้งหมดเจ็ดตัวประกอบไปด้วยตัวโด เร มี ฟา ซอน ลา ที นะครับ การบันทึกโน้ตเพลงไทยจะบันทึกเป็นบรรทัด นะครับ ในแต่ละบรรทัดจะมีการแบ่งห้องเพลงออกเป็นแปดห้องเพลง ในหนึ่งห้องเพลงจะมีสี่จังหวะ หรือสี่ตัวโน้ต ถ้าไม่มีตัวโน้ตจะใช้สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายขีดแทนนะครับ การเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์ทางดนตรีไทยนะครับ จะช่วยให้เรารู้จักและสามารถบันทึกตัวโน้ตเพลงนั้นๆได้ และบรรเลงเพลงนั้นๆได้ถูกต้องเหมือนกับผู้อื่นนะครับ สำหรับแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ คุณครูก็มี แหล่งเรียนรู้ต่างๆมากมายไว้ให้สำหรับนักเรียนนะครับ นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คลิปวิดีโอ คุณครูก็ได้ลงไว้ใน YouTube ให้กับนักเรียนนะครับ หรือจะเป็นเว็บไซต์หนังสือ อีบุ๊ก คลังความรู้กับครูพชระก็มีนะครับ หรือจะเป็นเกมการศึกษาในเว็บไซต์ World War นะครับ หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ช่วยสอนในเรื่องของโน้ตดนตรีไทย คุณครูก็จัดเตรียมไว้ให้นักเรียนนะครับ นักเรียนสามารถที่จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ คุณครูจะนำลิงก์เหล่านี้ไปไว้ในโน้ตห้องเรียน แล้วให้นักเรียนไปกดที่ลิงก์เพื่อศึกษา หรือว่าเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้นะครับ ตามเวลาหรือตามความสนใจของนักเรียนแต่ละคนได้เลยนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้กับคุณครูและมาร่วมทำกิจกรรมกับคุณครูนะครับ และขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ ก็คงจะพอแค่นี้ ไว้เจอกันในชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ